สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ นี่ครับวิวริมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับร้านกาแฟร้านนี้ อยู่ติดกับถนนสองหนึ่งสี่หก ผ่านมาแล้วก็ สวยดีครับ เลยแวะมาถ่ายรูปนะครับแวะมาดื่มกาแฟแล้วก็ชมวิว ของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ มีเสียงนกร้องนกอะไรด้วยนะครับบรรยากาศ ข้างหลังนี่เป็นภูเขานะครับ ข้างหลังเป็นภูเขาฮะเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวยทีเดียววันนี้นะครับ ดูการตกแต่งร้านนะครับดู เพลินๆครับ ก็มีเรือนะมีเรือ โอบล้อมด้วยภูเขา เบื้องหน้านี้ก็เป็นเขื่อน อุบลรัตน์นะครับ มีเรือประมงหาปลานะฮะ ตรงนั้น ฝั่งนู้นนะครับมองเห็นตรงนู้นก็จะเป็น อำเภออุบลรัตน์นะครับ ส่วนทางฝั่งนี้ก็จะเป็น อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู ร้านนี้ก็จะตั้งอยู่ในอำเภอโนนสังหนองบัวลำพูนะฮะติดกับ ถนนสองหนึ่งสี่หก บรรยากาศดีครับลมเย็นๆโดดเด่นมากนะครับถ้าลงมาจากภูเขาก็จะเจอพอดีฮะ เดี๋ยวไปสั่งกาแฟก่อน ร้าน Forest Fire Coffee นะครับตั้งอยู่ริมเขื่อนอุบลรัตน์ติดกับทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่หกเป็นร้านสวัสดิการของกรมป่าไม้นะครับเป็นจุดพักรถ แล้วก็จุดดื่มกาแฟนั่งดูวิว เล่นชิงช้าเพลินๆนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมหัวใจมีตีน Ontheway พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ